ชื่อภูมิครับ ชื่อจริงชื่อกฤษกรบุเกตครับมาจากโรงเรียนศรีวิชัยครับวิทยา
จังหวัดอะไรเอ่ย
ครับจังหวัดนครปฐมครับ มากับคุณครูแนะแนวครับ
คุณครูพามา
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราสนใจวิทยาลัยไหนเป็นพิเศษครับ
เอ่อโลจิสติกส์ครับ
ทำไมถึงสนใจวิทยาลัยโลจิสติกส์ครับผม
เพราะว่ามีรุ่นพี่แนะนำมาครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ ขอแนะนำตัวก่อนน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อการค่ะ
ชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อพลอยค่ะ ชื่อปอยค่ะ
น้องมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
ภัทรยานวิทยาค่ะ
วันนี้หนูสนใจวิทยาลัยไหนเป็นพิเศษคะ
วิทยาลัยโลจิสติกส์ค่ะ
โอเค ในวิทยาลัยโลจิสติกส์ก็จะมีหลายสาขา พวกหนูสนใจสาขาไหน มีสาขาในใจหรือยัง
มีแล้วค่ะ
สาขาอะไรคะ
นาวีค่ะ
นาวีค่ะ
นาวีค่ะ นาวีค่ะ
โอเค วันนี้บรรยากาศเอ่อกิจกรรม Open House ของวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเป็นยังไงบ้าง
คือคืนมากเลยค่ะ คนเยอะมาก
สนุกมากค่ะ คนเยอะแล้วก็คึกคืนดี
เรามีหลายคณะแบบให้ให้เลือกดูค่ะ
บ๊ายบาย เออ ได้ป่ะได้ป่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้น้องๆแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงหญิงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไผ่ค่ะ
ค่ะ น้องมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
ภัทรยานวิทยาค่ะ
วันนี้หนูเดินทางกันมายังไง
ราชรถส่วนตัวค่ะ
นั่งเสลี่ยงพระมหาเทวีเจ้ามาค่ะ
มันเลิศนะ แล้วหนูรู้ได้ไงว่า วันนี้เราเรามีกิจกรรม Open House
หนูก็ติดตามข่าวสารจากเฟซบุ๊กของมหาลัยโดยตรงนะคะ แล้วก็โปสเตอร์ที่มหาลัยนั้นไปติดไว้ด้วยค่ะ
โอเค แล้ววันนี้ที่มาเนี่ยหนูสนใจวิทยาลัยไหนเป็นพิเศษ
โลจิสติกเลยค่ะ
โลจิสติกและซัพพลายเชนค่ะ
ในโลจิสติกอ่ะมันมี เจ็ด สาขา สนใจสาขาไหนคะ
เกี่ยวกับโลจิสติกเป็นออนไลน์ค่ะ
เพราะหนูสนใจเป็นเอ่อเกี่ยวกับพาณิชย์นาวีค่ะ
สมัครกันไปหรือยัง
ยังไม่ได้สมัครเลยค่ะ เพราะว่ายังอยู่ม สี่ แต่ว่ามีแนวทางที่จะมาดูต่อที่นี่ค่ะ
ไม่แน่นะคะหนูอาจจะมาเป็นรุ่นน้องของพวกพี่ๆที่นี่ก็ได้ค่ะ
น่ารักมากเลยอยู่ม สี่ ก็มาดูแล้วเหรอ ดีมากวางแผนอนาคต วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือที่เนี้ยพี่ๆทุกคนนะคะ take care ดีมากเลยค่ะแบบรู้สึกประทับใจมาก ทั้งโชว์เอยอะไรเอยคือแบบดีทุกอย่างจับใจมากเลยค่ะ
โอเค วันนี้ตอนเดินทางเข้ามาในวิทยาลัยอ่ะเห็นสภาพแวดล้อมแล้วเป็นยังไง
สภาพแวดล้อมนี่ก็ว่าโอเคนะคะ เพราะว่ามีรถทางรถกอล์ฟรับแล้วก็แบบพวกพี่ก็แบบเดินกันมาเข้ามา เพราะว่ามีแบบอยากดูอยากเห็นว่าแบบมันเป็นยังไง แต่ว่าโอเคมากมีสแตนมีแบบสนามฟุตบอลสนามบาสคือดีแล้วก็พวกพี่อบอุ่นมากจริง
สิ่งแรกที่เห็นคือนะคะ ตึกที่นี่คือแล้วก็คณะตึกที่นี่คือสวยมากค่ะ คือแบบชอบมาก แล้วคือมีบริการคือดีมาก มีรถเอยอะไรเอยวิ่งรับส่งตลอดเลยค่ะ
โอเค พี่ขอให้อนาคตข้างหน้าพวกหนูสองคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ ขอบคุณนะคะ
ๆ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจครับ มาจากโรงเรียนพัทยาวิทยาครับ
ชื่อโอมครับ
ชื่อมินค่ะ
ชื่อเจค่ะ ชื่อเนค่ะ
ชื่อไปครับ มาจากโรงเรียนพัทยาวิทยาเหมือนกันครับ
ครับ วันนี้พวกหนูเดินทางกันมายังไงครับ
ผมเอารถส่วนตัวมาครับ
รถกระบะค่ะ
ขับรถกระบะกันมาเลยเหรอคะ แล้วหนูรู้ว่ามหาวิทยาลัยสวนสุนันทาวิทยาเขตนครปฐมอ่ะ มีกิจกรรม Open House ได้ยังไง หนูรู้จักทางไหน
เฟซค่ะ
มาจากแนะแนวค่ะ
ทางเพจวิไลครับ
มาจากครูแนะแนวครับ
วันนี้หนูมีความสนใจในวิทยาลัยไหนเป็นพิเศษครับ
ยังครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับ
ยังครับกำลังเล็งไว้อยู่
ภาวีนาวีค่ะ
ธุรกิจนาวีค่ะ
ธุรกิจออนไลน์แล้วก็นาวีค่ะ
นาวีครับผม
แล้ววันนี้กิจกรรม Open House บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
อากาศดีครับ มีคนเยอะแยะครับ ตื่นเต้นดีครับ
สนุกด้วยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้ได้มากมายค่ะ
สนุกแล้วพี่ๆก็น่ารักค่ะ
สนุกค่ะ และตื่นเต้นมากค่ะ
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
ก็น่าเล่นดีครับ
วันนี้ตอนที่หนูเดินทางเข้ามาวิทยาลัยอ่ะ สภาพแวดล้อม รอบๆวิทยาลัยเป็นยังไงบ้าง
ก็สวยงามครับ ใช้ได้
บรรยากาศดีร่มเย็นดีครับ
อากาศดีมากค่ะ
อากาศดีร่มรื่นค่ะ
มหาลัยที่นี่ดีค่ะ แล้วก็เป็นกันเองด้วยค่ะ
มหาลัยสวยครับ ที่นี่กว้างครับ แล้วก็อากาศดีครับ
โอเค พี่ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ มีที่เรียนที่ดีๆ แล้วก็ที่ตัวเองชอบนะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
อ่า